สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่แมทไซ Daily ติวเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แมทไซจะพาน้องๆทุกคนมาตะลุยโจทย์ข้อสอบ O-net ม.3 ปี 2564 ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ข้อนี้นะคะเป็นข้อ 22 โจทย์ถามว่าสำนวนข้อใดมีความหมายคล้ายคลึงกับคำประพันธ์ต่อไปนี้ เราก็มาดูคำประพันธ์กันเลยค่ะ กบเกิดในสระใต้บัวบาน ลือห่อนรู้รสมาหนึ่งน้อย ภุมราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดี บินโบกมาค้อยค้อยเกลือกเขาสวคน อันนี้คือคำประพันธ์ของเราค่ะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าสำนวนในแต่ละข้อมีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ ข้อแรกค่ะ ใกล้เกลือกินด่างเนาะ ใกล้เกลือกินด่าง จะแปลว่ามีสิ่งที่ดีอยู่ใกล้ตัวแต่ไม่เห็นประโยชน์ หรือการที่คนเราอยู่ใกล้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีประโยชน์หรือสิ่งที่ดีเนี่ย แต่กลับมองข้าม ข้อ2 ปัญญาแค่หางอึ่งแปลว่ามีความรู้น้อย เพราะว่าอึ่งในลักษณะของตัวอึ่งเนี่ยเขาไม่มีหาง ก็คือเหมือนมีความรู้น้อยหรือว่าโง่นั่นเอง ข้อ3 กบในกะละคอบ หมายถึงมีความรู้น้อยแต่ว่าอวดรู้ค่ะ ต่อไปสุดท้ายบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นจะหมายถึงรู้จักผ่อนปรนเข้าหากัน ไม่ให้กระทบกระเทือนใจกันอันนี้เราทำการแปลความหมายของสำนวนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเรามาแปลคำประพันธ์กันค่ะว่าคำประพันธ์ข้างต้นเนี้ยเขาแปลว่าอะไร กบเกิดในสระใต้บัวบาน ลือห่อนรู้รสมาหนึ่งน้อยในวรรคแรกในบทแรกนะคะ เขาก็จะหมายถึงกบที่อาศัยอยู่ในสระน้ำที่มีดอกบัวอยู่ใกล้ๆเนี่ย กลับไม่รู้รสหรือกลิ่นหอมของดอกบัวเลย ตรงนี้ก็คือดอกบัวเนาะ ก็ประมาณว่ากบอยู่ในสระที่เกิดมาแล้วอยู่ใกล้ดอกบัว แต่ว่าไม่รู้จักความหอมไม่รู้ถึงรสชาติของดอกบัว กับการภุมราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดี บินโบกมาคอยๆเกลือกเขาเสาวคน ในทางกลับกัน ผึ้งที่อยู่ไกลออกไปหลายโยชน์กลับบินมาเพื่อดอมดมกลิ่นของดอกบัวอันนี้เราเริ่มจับ keyword ได้แล้วไหม ว่ากบเนี่ยมันอยู่ใกล้กับดอกบัวนะ แต่ว่าไม่รู้รส ไม่รู้ถึงประโยชน์ของดอกบัว แต่กลับกันก็คือเจ้าผึ้ง ที่อยู่ไกลนับโยชน์อยู่ไกลห่างออกไป กลับบินมาแล้วก็มาลิ้มรส มาดมดอม เกลือกเขาสรรพคุณก็คือมาดมดอมกลิ่นหอมของดอกบัวนั่นเอง อันนี้จากที่เราแปลสำนวนแล้ว เรามาวิเคราะห์ ให้เชื่อมโยงกับคำประพันธ์ ข้อนี้เลยจะตอบใกล้เกลือกินด่างค่ะ เพราะมีความหมายใกล้เคียงกันว่า มีสิ่งดีอยู่ใกล้ตัวแต่ไม่เห็นประโยชน์ เหมือนกับกบที่อยู่ใกล้กับดอกบัวแต่ว่าไม่รู้รสแล้วก็ไม่เห็นประโยชน์ของดอกบัวนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อสอบที่พี่แมทไซน์ Daily ติวเตอร์นำมาฝากในครั้งหน้าให้น้องๆรอติดตามนะคะว่าพี่แมทไซจะนำข้อสอบเกี่ยวกับอะไรมาฝากน้องๆทุกคน ให้ติดตามในคลิปหน้าได้เลยสำหรับวันนี้พี่แมทไซ Daily ติวเตอร์ขอตัวลาไปก่อน และพบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย